Called Too ผมนายตู่สวัสดีครับ วันนี้ บ่ายนี้เรามาคุยกันเรื่องสะเดาน้ำปลาหวาน ตอนนี้บ่ายกว่าแล้ว ผมว่าเพื่อนๆหลายคน จะกินข้าวกลางวันเรียบร้อยแล้ว ผมก็เพิ่งกินอิ่มครับ แน่นอนเรามาคุยเรื่องสะเดาเพราะเมื่อกี้ผมกินสะเดาน้ำปลาหวาน อร่อยครับ ต้องบอกเลยว่าสำหรับคนที่อยู่ในเมืองการจะกินสะเดา สักกำหนึ่งเนี่ย ต้องไปตลาดต้องไปซื้อ เป็นเงินนะครับ แต่ที่ Sweet Seven Day Farm บ้านนอกของผมเนี่ย เพื่อนบ้านเอามาให้ ถุงเบ้อเริ่มเลยครับ น้าหนุ่มเพื่อนบ้านที่อยู่ไม่ไกล ได้เอาสะเดามา ทั้งยอดอ่อนดอก เอามากินเอามาฝากนะครับ ก็ต้มเอาไว้ ผมฝากแม่เพื่อนต้ม ก็ใช้เตาฟืนนะครับ มันก็เลยได้สะเดาที่ มีกลิ่นหอมของฟืน ต้มมาเยอะเยอะจนกินไม่หมด วิธีง่ายที่สุดก็คือใส่ช่องฟรีซเอาไว้ นะค่อยๆแงะเอามากิน เท่าที่เราจะกินก็เอามาต้มลวกอีกสักครั้งไม่ใช่ต้มนะครับ เอามาลวกลวกอีกสักครั้งหนึ่ง อร่อยครับ ใคร อยู่กรุงเทพเนี่ย10 บาท20 บาทกำนิดนึง กินแล้วมันไม่หายอยาก แต่นี่เมื่อกี้กิน กำเบิ่มเลยนะครับ เพื่อนก็ได้ทำน้ำปลาหวานเอาไว้ ถ้วยหนึ่ง เป็นกระปุก ก็ใส่ตู้เย็น หอมเจียวก็ เจียวเอาไว้ แล้วก็ใส่ขวดเอาไว้ พริกทอด ก็ ทอดเอาไว้ แล้วก็เอาใส่ขวดไว้ เอามาเวลาจะกิน ผมก็ค่อยๆลูดสะเดา เทียคำนะครับ แล้วก็โรยด้วย กระหอมหอมเจียว แล้วก็ ฉีกพริกใส่ กินเป็นคำๆที่จริงก็นึกถึง กุ้งตัวโตๆนะกุ้งแม่น้ำนะ แต่แหมมาอยู่ สระแก้วนี่กุ้งแม่น้ำก็หายาก อีกอย่างหนึ่ง ช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ดีก็กินแบบประหยัดนะครับ อร่อยครับสะเดาน้ำปลาหวาน จริงๆเนี่ย โปรแกรมรายการอาหารเมนูพวกนี้ เรามีตลอด ผมเนี่ยตั้งใจอยากจะทำ โฮมสเตย์ฟาร์มสเตย์ แต่ก็นั่งคิดกับเพื่อนอยู่ว่าเอ๊ะทำ มันจะต้องลงทุนยังไงลองดูบ้านน็อกดาวน์ดูนะครับ ถ้าบวกลบบ้านน็อกดาวน์หลังเล็กๆ แค่3 เมตรกว่า นะครับเป็นโครงเหล็กเนี่ย ไม้เชอร่าพื้น ไอ้ฟิว เขาเรียกอะไรพื้นบอร์ดนะครับ มีห้องน้ำเล็กๆซื้ออุปกรณ์ พวกอะไรเครื่องเตียงที่หลับที่นอน ผมว่า100,000เนี่ย น่าจะพอเอาอยู่ ถามมีเงินไหม ก็เสียดายนะครับพอมีอยู่แต่ คนสูงวัย การมีเงินสด ไว้ในมือก็ถือว่าน่าจะปลอดภัยกว่าที่จะไปลงทุนนะครับ ใน Facebook ที่ผมทำอยู่นะครับ ลองเข้าไปค้นดูก็ได้นะครับ เป้ใบรองเท้าคู่ ผมลองโพสต์เล่นๆนะครับ เพื่อนๆอาจจะสนใจก็ได้ อยากทำจริงแต่โพสต์เล่นๆอย่างเชิงนะครับ ก็คือ ขายเป็นแพ็กเกจ เพื่อนมาเที่ยวเนี่ยแพ็กเกจละ 2,000 บาท นะครับถาม มีอะไรมั่ง ที่จริงผมมี เคยทำเป็นแพ็กเกจเดี๋ยววันหลังผมจะมาเล่าให้ฟังอีกที แพ็กเกจ 2,000 บาทได้อะไรก็คือเพื่อนนั่งรถไฟมานะครับมาลงสถานีรถไฟสระแก้วแล้วผมจะขับรถไปรับ เสร็จก็เป็นวันเสาร์อาทิตย์มาถึงนี่ก็ประมาณ เที่ยงวันเสาร์นะครับ แล้วก็มาค้างคืนสักคืนหนึ่งแล้วก็ เที่ยงวันอาทิตย์ ก็ผมก็ไปส่ง ที่สถานีรถไฟสระแก้วค่ารถไฟ ขามาก็50 บาทขากลับก็50 บาทง่ายๆนะครับ 2,000 บาทเป็นแพ็กเกจ1คน1ต่อ1คนนะครับ เพื่อนก็หิ้วกระเป๋า มาถึงทำอะไรมั่ง ก็มีกิจกรรมในฟาร์มนะครับผมทำอะไรผมพาทำ ต้องบอกว่า มันไม่ใช่โฮมสเตย์ฟาร์มสเตย์แบบสวยงามนะครับ มันจะเป็นโฮมสเตย์หรือฟาร์มสเตย์สไตล์ มีบ้านนอกเป็นของตัวเองอะไรประเภทนะฮะ ก็ผมทำปุ๋ยหมัก ผมไปตัดขี้เหล็ก อะไรผมก็จะชวนเพื่อนไปแน่นอน สะเดาน้ำปลาหวานถ้าเพื่อนมาช่วงนี้ได้กินแน่อร่อยครับกินไม่อั้น เพราะสะเดาเป็นของเราเองเต็มสวนครับ แต่ไม่มีกุ้งแม่น้ำนะครับ ไม่มีปลาดุกย่าง เพราะว่า ไม่ได้เลี้ยงปลาดุกย่าง เอ้ยไม่ได้เลี้ยงปลาดุกไว้นะครับ ก็ โพสต์เล่นๆดูว่าถ้า แพ็กเกจละ 2,000 ถ้าคนซื้อครบ50แพ็กเกจ ก็จะได้100,000พอดี ก็จะเอาเงิน100,000มา ปลูก บ้านน็อกดาวน์ มีเพื่อนคนหนึ่งแซวบอก เอากันอย่างนี้เลยเหรอ <laughs> ครับ ก็ลองดูนะครับ แต่ว่าทำได้ก็ทำไม่ได้ ก็เป็นการขายไอเดีย สนใจ ก็ไม่แน่นะครับ คนเราแต่ละคน คิดไม่เหมือนกัน บางคนอาจจะโอ้สบายมาก อยากมีบ้านนอกเป็นของตัวเอง แต่เนี่ยไม่มีก็ซื้อแพ็กเกจ ง่ายๆนะครับ โอเค วันนี้ก็ได้พูดเรื่องสะเดาน้ำปลาหวานอร่อยนะครับ ขายโฆษณาขายของนิดหนึ่งขี้เหล็กตากแห้งนะครับ ถ้าใครอยากซื้อก็ไปที่ขี้เหล็ก .com นะครับ ขี้เหล็กก็สะกดภาษาไทย .com ก็ .com นะครับขี้เหล็ก .com มีไม่มากแต่มีทั้งปี นะครับ แล้วก็มี2แบบมีขี้เหล็กแบบต้มแล้วไปตาก แกเก็บสดๆแล้วก็ไปตากนะครับ ราคาแตกต่างกัน แบบไม่ต้ม ถูกกว่านะครับ ก็เพื่อนที่ อะไรอ่ะ จะส่งให้ลูกหลานที่ต่างประเทศหรือจะส่ง หรือจะมาจากต่างประเทศ จะหิ้วกลับไปกิน ดีเลยนะครับ เข้าไปที่ ขี้เหล็ก .com นะครับ ผมจะโยนลิงก์เข้าไปที่ เพจ ขี้เหล็ก .com นะครับขี้เหล็กตักแห้งสระแก้วนะครับ สั่งซื้อได้ตรงนั้นได้เลยครับ ราคาย่อมเยามีทั้งปี โอเค วันนี้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวว่างๆมาคุยอีกมีอะไรเรื่อง ที่ผมว่าคุยกันไม่หมดนะครับ ชีวิตคนเรายาวเหยียด แต่ก็คุยกันได้ทุกวัน สวัสดีครับ มีอะไรเรื่อง ที่ผมว่าคุยกันไม่หมดนะครับ ชีวิตคนเรายาวเหยียด แต่ก็คุยกันได้ทุกวัน สวัสดีครับ